นี่นี่นี่โอ้โหใหญ่มาก มาดูกันนะครับว่าดวงอาทิตย์หรือว่ากล้วยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกันแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับการทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวบ้าๆกันอีกแล้วนะครับต้องขอบอกไปก่อนเลยว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สามารถไปอ้างอิงการวิชาการอะไรได้เลยเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับมันค่อนข้างจะบ้าบอมากๆเลยครับมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นกับจักรวาลหรือว่าโลกของเราแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเรามาดูดีกว่านะครับว่าความบ้าที่ทำเรื่องวันนี้คืออะไรนะครับความบ้าที่ทำเรื่องวันนี้นะครับจากคุณ เอส ซี พี หกแปดสองครับบอกว่าพี่ครับเอากล้วยขนาดเท่าดวงอาทิตย์ชนกับดวงอาทิตย์ครับแฮชแท็กบาร์บาแฮชแท็กครั้งแรกนะอีอีได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอากล้วยนะครับขนาดเท่าดวงอาทิตย์นะครับมาชนดวงอาทิตย์ดูซิว่าดวงอาทิตย์จะสามารถรับ แรงอันยิ่งใหญ่ของกล้วยได้หรือเปล่านะครับมาดูท่านผู้ชม เรานี่นะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่ามันมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ กล้วยนี่ท่านผู้ชมผมมีกล้วย เอากล้วยเลงดวงอาทิตย์อ่ะ บันดาน่านะครับบันดาน่านี่ กล้วยจะให้ดูจริงๆว่ามันเป็นกล้วยจริงๆนะฮะ โหเล็กมาก น่าเล็กมาก นี่ฮะท่านผู้ชมดูดิ ขนาดของมันก็คือสิบเซนนะครับท่านผู้ชมหยิบมาบรรทัดขึ้นมาตัวนี้ผมมีกล้วยขนาดสิบเซนอยู่นะครับแต่ผมจะให้มันแปลงร่างเป็นขนาดเท่าดวงอาทิตย์นะครับเจ็ดแสนกว่ากิโล จัดไปตั้งเป็นกิโล เจ็ดแสนกิโลบึ้ม ท่านผู้ชมตัวนี้ผมมีกล้วยนะครับขนาดเท่าดวงอาทิตย์นะครับถึงมันจะเป็นแนวนอนก็เถอะแต่เท่านั้นยังไม่พอผมอยากจะใส่มวล มวลหนึ่งดวงอาทิตย์ด้วยอ่ะอ่ามวล สักหนึ่งดวงอาทิตย์ได้ไหมมันจะใหญ่ปะ หูมันใหญ่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่คือมวลเท่ากับดวงอาทิตย์ใช่ไหมแต่ขนาดมันไม่เท่าอ่ะเอ่อลองแบบนี้ก่อนแล้วกันลองลองมวลเท่ากับดวงอาทิตย์ก่อนนะครับ ขนาดอาจจะบวมไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมน่าจะได้แหละนะเพราะว่ามันเป็นแนวนอนนะหยุ่นหยวนให้กันหน่อยเนะ เอานะครับถือว่าเท่ากับดวงอาทิตย์นะฮะ มาท่านผู้ชมมาลองกันเดี๋ยวลดความเร็วก่อน กล้วยขนาดเท่าดวงอาทิตย์ชนดวงอาทิตย์นะครับมาดูกันว่าใครชนะท่านผู้ชมคิดว่ากล้วยหรือว่าดวงอาทิตย์จะเป็นฝ่ายชนะ มาทดลองกันนะฮะท่านผู้ชมมามามา <laughs> กล้วยอย่างใหญ่เลยนะครับ เอ่อกดเพ อ่าแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็ว กล้วยลงมาเลยลูก ยังยังใจเย็นเอาแล้วกล้วยขยับแล้วฮะท่านผู้ชม กล้วยเริ่มขยับแล้ว กล้วยกำลังพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์อย่างช้าๆนะครับ นี่นี่นี่โอ้โหใหญ่มาก พุ่งไปเลยลูก พุ่งไปเลย พุ่งไปเลย stop ก่อน stop ก่อนลดเวลานิดนึง อ่าลดเวลาลดเวลา จะได้ slow slow อ่าท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าดวงอาทิตย์หรือว่ากล้วยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูถ้าเกิดนาซาส่องกล้องไปแล้วเจอแบบเห็นปรากฏการณ์เฮ้ยเฮ้ยปรากฏการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมกล้วยชนดวงอาทิตย์แล้วเกิดซุปเปอร์โนวา ให้ได้วะ ท่านผู้ชมครับ กล้วยลูกนี้สามารถ มีแรงกระแทกให้ดวงอาทิตย์นะครับเกิดซูเปอร์โนวาได้ <laughs> ต้องขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับงานวิชาการได้นะครับท่านผู้ชมจะไปตอบคำถามครูแบบว่าครูครับกูรู้ป่ะครับว่ากล้วยขนาดเท่าดวงอาทิตย์ชนดวงอาทิตย์แล้วทำให้ดวงอาทิตย์เกิดซูเปอร์โนวาแบบนี้ไม่ได้ผิดนะครับเตือนไว้ก่อนเลยไม่ได้นะครับมันไม่มีทางเป็นจริงนะครับเดี๋ยวจะโดนครูหักคะแนนเอานะครับ ตลกกันนะผู้ชมกล้วยทำให้ดวงอาทิตย์ซูเปอร์โนวาได้นะครับแค่กล้วยผลเดียวนะครับขนาดเท่าดวงอาทิตย์สามารถทำให้ระบบสุริยะของเรานะครับล่มสลายได้เลยครับเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆใน Facebook ได้ดูกันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องเราและก็อย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นทุกๆคลิปในช่องของเราเลยวันนี้ผมMalakaiCatGameขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับ